เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ อยู่นี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆนะผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวย บรรยากาศดีร่มรื่น ขนาดกำลังพอเหมาะครับ จัดสวนไว้อย่างสวย บนพื้นที่ สองร้อย ตารางวาครับ เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิก สองหลังนะครับ สองหลัง บ้านสไตล์นอร์ดิกสองหลัง ตัวบ้านมาตรฐานอยู่ได้จริง มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ เป็นพื้นที่สูงครับ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดง การเดินทางก็สะดวกสบาย ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโล เดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงครับ ถนนดี เดินทางสะดวก ในพื้นที่ก็ปลูกต้นไม้ไว้แล้วนะครับ ร่มรื่น มีผลไม้ มีไม้ดอกจำนวนมาก อย่างมะม่วง อินทผลัม มังคุด กระท้อนลำไย ไม้มงคลก็อย่างเช่น พยุง ภายในสวยสะอาดครับ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ปั๊มน้ำ แทงน้ำ แอร์ แถมให้ด้วย พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์บางส่วน สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ตัวบ้านอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท บ้านนอร์ดิกสองหลังพร้อมพื้นที่ สองร้อย ตารางวาครับ คุ้มๆ สนใจติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ